สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องดาวเรืองพเดชานะครับ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับ Facebook เลยนะครับ วันนี้ ผมมาขึ้นเขาลิงครับบุกเดี่ยวครับ ด้วยคาวาซากิ KX 140G นะครับ คนเดียวนะครับบุกเดี่ยว นะครับ เซตกล้องแป๊บนึงครับ โอเค ลุยกันเลยครับ วันนี้ผมจะขี่แบบไม่จอดเลยนะครับถ้าไปได้นะถ้าผ่านได้ก็คือผ่านเลยจะไม่จอดพักนะครับพยายามจะ ลุยรวดเดียวให้พ้น เขาลิงไปเลยเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็หวดยาวมาเลยจากเขาไม้แก้วนะครับ ผ่านมาหอบยิงยาวมายังเขาลิงเลยครับจะไม่จอดพักเลยนะครับ ทีนี้จะต้องผ่านเขาลิง ลายหนึ่งนะครับเนินหนึ่ง ผ่านมาได้ครับ ดูอยู่ลายหนึ่งอยู่นะครับ พอดีจอดดูกัน จอดดูเฉยๆครับ โอเคไปต่อ ไม่มีอะไรครับ ต่อครับ เอ๊ะทำไมมีใครขุดตรงนี้ไว้ นี่ขนาดเบรกไว้นะครับไหล เบรกไว้ไหล โอเคแล้วผมจะ ไปตามที่เขาขุดไว้นะครับผมจะไม่ไปทางซ้าย ผมจะขึ้นทางชันเลย โอเคนะครับ ปกติเขาจะไปทางนู้นกัน ส่วนผมจะไปทางนี้ โอ้ ยกล้อนะครับ ยกล้อครับ สรุปมาผิดทางหรือเปล่าเนี่ย มาทางนี้นะครับ โอเค พอดีมีเถาวัลย์ขวาง อยู่ เดี๋ยวครับเถาวัลย์ใหญ่มากเลย โอ้โห ไปต่อครับ บุกเดี่ยวครับ เขาลิง มัวจะทำรถอยู่ครับวันนี้ไปออกบ้านสาย อ้าวถึงนี่แล้วเหรอโอ้เร็วจัง ยาวครับยาว แบบเดียวรวดเดียวยาวเลย ถึงแล้วครับเขาลิงเนินหนึ่งจุดพัก แต่เราไม่พักนะครับ ไปกันต่อเลย ไปต่อครับ ไม่พัก เถาวัลย์เยอะนะครับเถาวัลย์ อ๊บอ๊บอ๊บ เดี๋ยว ตัดแว่นกันนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าแว่นมันจะ เคืองตาผมมากไป โอเค ไปต่อ ชันมากดับเครื่องลงเลยครับ ชันมากดับเครื่องลงครับ ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่า เอนดูโรเขาชันมากก็ดับเครื่องลงได้ ไม่จำเป็นต้องสตาร์ทเครื่องเพราะว่ามัน ทำให้เราต้อง คอยรักษาระยะคลัตช์ โอเค ปลายนี้ผมจะขึ้นชิดต้นไม้ แล้วก็จะลอยข้ามไปเลย โอเคไม่ยากครับง่ายๆ โอ้ เถาวัลย์ครับ นี่ไง เถาวัลย์มันจะเกี่ยวแฮนด์คุณหรือหัวคุณน่ะ ตรงนี้ก็ชันมาก ชันมากก็ดับเครื่องลง อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ง่ายๆครับจุดนี้ง่ายๆ ง่ายๆครับง่ายๆ เลี้ยงรอบขึ้นมาเรื่อยๆครับ คลัตช์ไม่ต้องใช้ จริงๆอันตรายมากนะครับมาคนเดียว ก็ไม่แนะนำให้มาหรอกครับ แต่ด้วยความที่ว่าผมก็ มาบ่อยเนาะ4 ครั้งแล้วประมาณ4 มาประมาณ4 ครั้งแล้วก็ ค่อนข้างชำนาญเส้นทางนะครับ เคยหลงไม่หลงแน่นอนครับ จุดนี้ ต้องระวังกิ่งไม้ครับ ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยครับ ไม่ได้รีบร้อนอะไร ไปเรื่อยครับไปเรื่อยไม่ยาก จะไม่ถึงเนิน2นะครับตอนนี้ยังอยู่ ระหว่าง เนิน1ไปหาเนิน2นะครับ หารากไม้ครับ เลี้ยวขวาหักศอกแล้วก็ เป็นระหว่างต้นกระถินใหญ่2ต้นนะครับ จุดนี้ค่อนข้างชัน แล้วก็ โค้งซ้าย โค้งซ้ายก็ขาขวา หนีบที่รถนะครับ ขาซ้ายประคอง โอเค ตอนนี้เหวอยู่ด้านขวา ก็ใช้ขาขวาประคอง ใช้ขาขวาหนีบที่รถ เพื่อให้น้ำหนักเอียงมาทางฝั่งซ้าย เพราะว่าเหวอยู่ฝั่งขวา ทางลงชันนะครับ แต่ภาพอาจไม่ชัน ก็ไปทางนี้นะหัวก็ไปทางนี้ ดูอะไรอ่ะ นี่เขามาทางนี้เขาไม่มานี่ นี่หลุมไม่ได้เลย ลงไปสิกลัวไป ทางลงชันนะครับ เอ้ย กิ่งไม้เกาะ ได้ยินเสียงวิบากฝั่งนู้น เนินสองไม่มีคน ไม่มีเสียงเลย รถเก็บ แต่รอยรถวิ่งเยอะมากครับเมื่อเช้านี้ แต่เขาไปกันหมดแล้ว ผมมาสายกันไป โอ้ โอ้ กิ่งไม้ นี่กรอบปีกหมวกครับ กลัวกล้องจะช็อต ไม่ยากครับ นี่นะครับวันก่อนที่ CRF 300L มาหน้าหงายแล้วก็เนี่ยต้นไม้รากตรงเนี้ยแล้วก็ ล้อหน้าเข้า ง่ามไม้นี่ง่ามไม้แห้งนี่ ง่ามไม้แห้งนะครับ แล้วนี่มันลอยมาใหม่ๆนะเนี่ย มีคนอยู่บนด้วยเนี่ย โอ้ เราขุดกันไว้เยอะเลย ไม่เป็นไรช่วยกันขุด ช่วยกันขุดจะได้เป็นทาง ดูครับเขาไปทางไหนกัน เขาไปลายขวาขึ้นบนแต่ผมไม่ไปครับ ผมจะไป อ๋อ เขาไปลายแล้วกันนะครับเห็นเนี่ยเห็นรอยเยอะๆแล้ว เขาไปลายนั้นกัน ผมจะไปลายนี้แหละ ลายเรื่องยากๆนี่แหละ โอเคครับ แทก3 ครั้งในเรื่อง แทก3 ครั้งในเรื่องครับ นี่ครับวันก่อนนี้ผมมาบินอยู่ตรงนี้ นี่ครับที่ผมยกล้อแล้วก็ หน้าหงาย แล้วก็บอกเพื่อนไม่ต้องมาช่วยครับ ตรงนี้ครับ อ๋อตรงนี้ขุดลึกมากน่าจะขึ้นยาก ไม่เป็นไร ยากก็ลองดู โอ้ย โอเค คือแผนครับ เดี๋ยว แผนคือ เอาล้อหน้ามาทางนี้ก่อนแล้วค่อยตวัดล้อหน้ามาทางนี้ครับ ฮึบนี่ ครับแล้วก็ฮึบนี่ โอเค แผนต่อไปคือ เดินหน้าไปอีกนิดนึง โอเค เดินหน้าไปอีกนิดนึงแล้วก็ เอาล้อด้าน หน้าครับมาลงร่องนี้ เพราะว่า เท้าผมจะไปอยู่ฝั่งนี้แล้ว ฮึบ นี่ไง นี่ครับ เราก็จะอยู่ในร่องนี้ อยู่ในแผน ช่วยกันขุดครับช่วยกันขุด เพราะว่าถ้าเราช่วยกันขุดเดี๋ยวมันจะขุดไปเรื่อยๆ นี่ครับยาวเลย มาได้แล้ว มาได้แล้ว นี่ครับเขาเรียกเดินสองผ่านไปแล้วนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับเขาเรียกเดินสอง เราจะรอดไหม ไม่ต้องจอดครับไม่ต้องจอดเลย รวดเดียวครับ ไม่จอดครับยาว โอ้ กิ่งไม้เยอะ กลัวสายไม้ จะเกี่ยวกิ่งไม้นะครับ ตรงนี้ชันมากก็ สามารถดับเครื่องลงได้นะครับ ชันมาก แล้วก็ไม่ช็อตนะครับ กลัวไม้ช็อตครับ สายไม้เกี่ยวกับพวก กิ่งไม้นะครับ ตรงนี้ชันมากนะครับ แน่นอนครับฝั่งเหวอยู่ฝั่งซ้าย ก็คือขาซ้ายชิด แนบติดกับตัวรถไว้ ขาขวาประคอง หรือประคองสองขาก็ได้ ในพื้นระนาบนะครับพื้นเดียวกัน นี่ครับ หลายคันมาติดตรงนี้ หลายคันมาติดตรงนี้นะครับ เทคนิคก็คือ เราจะใช้ล้อหน้า เหยียบตรงตอไม้เล็กๆนี้ นี่ครับเหยียบขึ้นไปเลย แล้วก็มันจะผ่านไปได้ นี่ครับ ง่ายครับ โอเค ครับต่อเลยครับ ไปต่อครับไม่มีจอดครับ ตรงนี้ก็ชันมากนะครับ ตรงนี้ก็ชันมาก จริงๆดับเครื่องลงก็ได้ หรือปล่อยไหลก็ได้ ลงตามร่องเลยครับ ตามร่องง่ายที่สุด นะครับ ไม่ยากเลยครับ น่าจะเป็น เทคนิคหรือมีประโยชน์สำหรับบางคนเนาะ ส่วนคนที่เก่งแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ ถ้าเก่งแล้วก็ ถ้าไม่ชอบก็ติได้นะครับ ผมก็ไม่ให้เก่งผมปวดเอวนะ นี่ครับชาววันต้องระวังเถาวัลย์ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ ปล่อยคลิปเขาลิงแบบเต็มคลิปเลยนะครับเพราะว่า คนที่ อยากมาไม่เคยมาหรือคนที่ อยากศึกษาเส้นทางก่อนจะมานะครับ ให้ดูนะครับว่า มันยากง่ายไหม มาครั้งแรกอาจจะมองว่ายากครับเพราะว่าคุณไม่รู้เส้นทางไม่รู้ ลาย ว่าจะไปทางไหน ถ้ามาได้ครั้งที่สองผมว่าง่ายครับ สำหรับมือใหม่ ก็ไม่ยากครับ สำหรับคนที่กำลังดีนะ คนที่ออกกำลังกายนะถ้าคนไม่เคยออกกำลังกายเนี่ย ค่อนข้าง จะหนักเหมือนกัน ถ้ามันชันมากก็ดับเครื่องลงครับ ผมมาคนเดียวผมก็จะไม่ค่อยขี่เร็วนะ เพราะว่าไม่มีใครตามไม่มีใคร บี้ด้านหลังประมาณนั้น แต่ถ้ามาหลายคันเขาจี้หลังก็ต้อง ไปเร็วกว่านี้ วันนี้ไม่ค่อยได้เปิดคันเร่งเท่าไหร่ โอ้นี่ไงครับ ถ้ามาเร็วๆนี่ผมบอกเลยล้มแน่นอน หน้าฝนนะเพราะว่ากิ่งไม้จะหักเยอะมากนะครับในป่า เป็นร่องครับ นี่ครับเปิดประตูนะครับ โอเคนะครับจบคลิปแล้ว เขาลิงครับ เขาไม้แก้วเขาลิงขี่รถเดียว ไม่จอดพักนะครับ บินเดียวครับ คลิปนี้ ขี่คนเดียวบินเดียว เขาไม้แก้วเขาลิง ขี่รวดเดียวเลยไม่จอดพัก ตั้งแต่ขึ้นเนินหมาหอบ มาแล้วก็ขึ้นเขาลิง เนิน1เขาลิงเนิน2นะครับ ไม่จอดพักแล้วครับ นี่ครับถึงทางออกแล้วไม่มีอะไรแล้วจากนี้ก็ เดี๋ยวก็เข้า ถนน คอนกรีต หลายสารครับ โอ้ปังปอน ปังปอนวิ่งข้ามถนน